เฮ้ยเอ็มเพื่อน กูเห็นเขาว่า F ทรง FC กูเนี่ยเขาพูดกันจังเลยว่ามึงไม่กลัวเมียจริงป่าวะ
โอ้โห มันเป็นแค่ข่าวลือเพื่อนนะสำหรับผมนะเว้ย
เออ
กลัวเมียเนี่ยนะกลัวหมาดีกว่านะ
โอ้โห
คุณจะได้ยินผมพูดอยู่เรื่อยๆนะครับว่ากลัวเมียเนี่ยกลัวหมาดีกว่า
เมียด่าทำไง
ตบดิรออะไรนะเพื่อน
เฮ้ย ไม้เมียหวดนะ
นี่ผมนี่วันนั้นนี่ลากมาเลยครับลากมานี่ดึง แบบเดินเข้ามาแบบ จะหวดอยู่แล้วดึงแบบ
โอ้โห ดึงหน้าใส่เรา
คือแบบแค่ทำอะไรวะแบบเหมือนแบบพูดแล้วก็แบบแค่นี้เองผมแบบจะหวดโอกาสแบบอ้วบเลยอะ
ด่าไม้หวดเลย
ลูดเลยกาวไม้ลูดเลยหงายท้องเลย
โอ้โห
บอก
พูดอะไร
ฮะ
พูดอะไร
เปล่าบอกเอ็มเนี่ยการที่จะมีครอบครัวที่ดีนะ
เปียกเมียโทรมา อ่า
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้
บอกว่าถ้าจะมีครอบครัวที่ดีคุณต้องรักภรรยากับลูกให้มากที่สุด
แล้วอะไรที่หวดหวดคืออะไร
หวดอะไรมึงจะหวดอะไร
ใครหวดยังไม่ได้พูดอะไรเลยมึงก็นั่ง
ได้ยินอยู่เนี่ยเต็มสองหูยืนอยู่นานแล้วตรงเนี้ย
ไม่มีหรอก
คือถ้ารักเมียเนี่ยต้อง
ฮะ
ต้องก็บอกว่าถ้าเกิดอยากจะมีเมียมีครอบครัวที่ดีเพื่อนนะเราสมควรรักเมียให้ดีที่สุด
อ่า
เห็นอะไรไหมเนี่ย
เมื่อกี้มึงไม่ได้พูดอย่างนี้เนี่ย
เออเมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้นี่
นั่นไงไอ้สัส
ฮะ
ไม่ใช่
ฮะ
นี่พี่บอกแล้วว่า
กูไม่เกี่ยวนะเอ็ม